พ็อกบิวนี่ไปเติบโตอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์นะครับแต่ว่าเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็บ้านเกิดอยู่หนองบัวลำพูแล้วครับ กลับมาเมืองไทยนี่ก็ซ้อมค่ายใหญ่แฟร์เทคเลยครับแม่ มุ่งมั่นเลยครับหวังถึงแชมป์มวยไทยเลยครับเวทีมาตรฐานครับสำหรับพ็อกบิว
แต่โจทย์วันนี้ก็คือต้องผ่านบังรอนไปก่อนนะครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
โอ้โหปกตินี่มวยไทยห้ายกนี่ยกแรกนี่ ก็ยังคลำทิศคลำทางแต่คู่นี้นี่ซัดกันเลยครับ โอ้ โอ้
อ้าวลื่นครับ แหมก็กลัวจะกลัวคนดูนี่จะเสียอารมณ์เลยครับเพราะฉะนั้นใส่กันแรงๆเลย
แหม โอ้ซัดกันตั้งแต่หัววันเลยครับดูครับ นี่ครับหวดแข้งหนักๆใส่กันแล้ว พ็อกบิวนี่ซ้ายครับบังรอนขวา
โอ้โห ขวานายหรือว่าซ้ายเราครับวันนี้ ใครจะออกได้เข้าเป้าออกได้ชัดเจนจัดแจ้งมากกว่า สับล่างแรงครับบังรอนพ็อกบิวเอาคืนทันที
แม่ได้ยินชื่อแกครั้งแรกนี่ก็แปลกใจอยู่ครับ ที่ไหนได้หนุ่มไทยเราเองครับ สำหรับพ็อกบิว
ต่อยได้สองการนะครับพ็อกบิวครับ
โอ้ แต่แข้งขวาบังรอนนี่ แต่เด็กคนนี้นี่อายุยี่สิบเท่านั้นเองครับเส้นทางยังอีกยาวไกลมากครับ และตัวใหญ่นี่ เส้นทางน่าจะ โอ้เปิดกว้างเลยครับ
มาเลยครับแข้งซ้ายของพ็อกบิล ขยับเปลี่ยนการไปเรื่อยเลยครับแต่บังรอนตอนนี้ไม่สนครับ เปิดฉากเข้ามาโอ้โหอัดเลย
โอ้โหลากมาตั้งแต่ลำปางนู่นนะครับแข้งของแก เอ้าวงในก็ พอเป็นทั้งคู่ครับ
ถือถือว่าเป็นยกแรกของมวยไทยที่ต่อยกันใช้ได้เลยครับคู่นี้ไม่มีประหยัดอาวุธโอ้ยฮุกซ้ายเข้าลำตัว ยังเฉยๆนะครับ บังรอน
โอ้ แข้งซ้ายดีครับป๊อกบิวโอ้ยขวาหลุดไปครับ โอ้กะกะหวดทิ้งทั้งตัวเลยครับบางรอน โอ้หวดขวาดีครับ
โอ้ทำนายทายทักไว้เลยครับคู่นี้ ยกสอง สาม สี่นี่น่าจะไฟลุกแล้วครับ
<laughs> อ่าเปิดมาขนาดนี้ร้อนแรงตั้งแต่เริ่มเลยครับ
โอ้เฮดขวายังไม่โดนนะครับพ็อกบิล จิ้มลำตัว มีซ้ายสกัดตลอดนะครับพ็อกบิล
แต่ขวาบางรอนก็มาเรื่อยๆครับ โอ้เป็นสงครามแข้งเลยครับ มัด มัดในตีได้ไหม
โอ้ดูเทคนิคการไล่แขนการล็อกแขนครับ นี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของมวยไทยเลย
โอ้จิ้มขวาดีครับ พ็อกบิว โอ้ตีหน้าขาบางรอน
ปักศอกไม่โดนนะครับบังรอน
โอ้ยตัดลำตัวซ้ายของพ็อกบิลครับ
เริ่มจะชวนทะเลาะวงในเลยนะครับบังรอนพ็อกบิวเอาด้วยไหม แต่งตัวนานครับ ขวาไม่ถึง เปิดเกมเดินเลยครับ บังรอน แต่พ็อกบิวไม่ตกใจ
อืมแข้งซ้ายดีครับ โอ้ยเสียบเข่าของบางรอน อ่าเด้งตีใช้ได้เลยครับโอ้สามทีนี้เห็นเห็นครับ
วงในพ็อกบิวนี่ก็สู้นะครับ จิ้มลำตัวอีกแล้วโอ้โหเจอแข้งขวาอัดไปเต็มๆ แต่แกไปเปลี่ยนการบ่อยดูเหมือนดูเหมือนว่าแกจะงงตัวเองด้วยนะครับพ็อกบิว
จะสับสนตัวเองเอาอะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปครับ ว่าคู่ต่อสู้นี่ยังไงก็จ้องขวาแล้วบางรอน โอ้มาดับคัด
โอ้โหพยายามงัดศอก คือบังรอนเนี่ยไม่งงอยู่แล้วนะครับ เตรียมรับมาอยู่แล้วครับโอ้โหต่อยมวยมาก็ไม่ใช่น้อยนะครับห้าสิบหกสิบไฟต์นะครับเจอมาหมดแล้ว
อายุแค่ยี่สิบเท่านั้นเองครับแหมประสบการณ์นี่ เพียบเลยครับ
เนี่ยแกเวลาแกยืนเอา ซ้ายออกนี่แกต่อยเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นธรรมชาติครับแต่ว่าถ้าเป็น มวยเอาขวาออกนี่ดูเหมือนว่าจะลื่นไหลกว่าเยอะ
โอ
ฟันศอกข้วา แหมบางร้อนก็ไม่สนเลยครับว่างตรงไหนก็หวดนะครับซ้ายหรือขวาก็ได้
โอ้ตีได้ครับป๊อกบิว โอ้เด้งตีได้ได้ดีครับอ่ะ
โอ้โหหวดซ้ายเต็มๆล็อกได้ตี
แต่ลักษณะของการกาดซ้ายของพ็อกบิวเนี่ยเหมือนจะไม่ใช่มวยซ้ายธรรมชาตินะครับ มันเหมือนกับการเป็นซ้ายที่ฝึกฝึกซ้อมครับ
เดี๋ยวเขาเรียกว่าซ้ายดัดนะครับแบบนี้ยกสามครับเดินเบียดเข้าหาตั้งแต่ต้นยกนะครับพ็อกบิวเอาเตะกวาดล้มลงไป
ยิ้มเขินครับบางรอน
เนี่ยไปชะงักเลยครับ เตะตัดล้มอีกแล้ว
เปลืองแรงนะครับแบบนี้ครับ มาอีกแล้วครับพ็อกบิว ทีมงานก็บอกซ้ายยาวๆครับ ตามสั่งเลยครับ
บังรอนวันนี้อาจจะเหนื่อยนะครับจับจังหวะยากเหลือเกิน แข่งของพ็อกบิวนี่ก็ออกมาเรื่อยๆนะครับ เดินเบียดเข้าไปอีกแล้วแต่ว่าโอ้โหอาวุธ ยังหาจังหวะไม่ได้รัดในพ็อกบิวชิงตีก่อนล็อกก่อนเลยครับ
โอ้ ชุดนี้ทำได้ดีเลยครับป๊อกบิวครับ โอ้บังรอนดูจะช้าลงไปหรือเปล่าครับ โอ้แข้งหายไปไหนอะครับบังรอน
แข้งขวาสองยกแรกนี่ดีนะครับแต่ว่ายกนี้อาจจะออกน้อยไปหน่อย
โดนศอกขวาเข้าไปอีกครับเอา ไอ้ยกนี้นี่เตะไปทีเดียวเองครับ
แหมพ็อกบิวนี่ก็วนไปรอบๆครับ ซ้ายบ้างขวาบ้าง
โอ้เตะหลุดครับแม่ อ่ะ แม่แกง้างแต่แกไม่ออกสักทีครับบางรอน
อาจจะเกร็งเลยครับ
โอ้โห อ๋อโดนเข่ามีอาการครับป๊อกบิว โอ้บางรอนได้ใจเลยครับ อ่ะฝืนตัวแล้วครับเร็วมากครับ
โอ้โหไม่ฉวยโอกาสนะครับบางรอน
ช้าไปหน่อยครับ
ดูเหมือนว่าแม่จะเกร็งไปนิดๆครับยกนี้
จะบอกว่าเกรงรุ่นพี่ก็ไม่ใช่ซะทีเดียวครับ
ดูเหมือนว่าน่าจะตั้งใจมากเลยครับขยับไปครับเอ้ย
โอ้ยพุ่งไปชนเข่าครับ
โอ้โหถ้าเดินเข้าหาแบบนี้พ็อกบิวนี่ต่อยสบายเลยครับอ้าวมีมาแล้วครับเข่า
โอ้ดวลกันครับอ่ะ
ยัดใส่เน้นๆครับบังรอน วงในทำได้ดีนะครับถ้าจับได้
อ่ะพอกบิวเปลี่ยนเป็นหมัดบ้างครับอ่ะ ขึ้นบนสลับล่าง หวดแข้งซ้ายโอ้นิ่งอีกแล้วครับบางรอน
โอ้โห
อ่ะแข้งซ้ายมาบ้างครับ โอ้โหได้ทีนี่มาเตะเป็นชุดเลยครับ
เอาบัดซ้ายได้ครับบังรอน อาทางด้านของพ็อกบิวครับ เดินเข้ามาแล้วครับบังรอน แต่ซ้ายดูเหมือนว่าจะ ออกน้อยไปนิดนึงครับแข้งหน้า
ขวาหลุดไปอีกครับ เจ็บขาหรือเปล่าครับบางรอนแข้งขวานี่ไม่ค่อยออกแล้วครับช่วงหลังๆครับ จะเปลี่ยนเป็นซ้ายหน้าแทนครับ อ้าวเตะก็ติดบังอีก
ไม่อย่างนั้นต้องแก้เกมด้วยการมัดในนะครับแล้วไปลุ้นวงในเอาแต่โอ้โหปัญหามันก็คือยังคว้าตัวบังรอนไม่ได้เอามาแล้วครับอ่ะคว้าตัวของพ็อกบิวไม่ได้นะครับ ตีแล้ว
อ่ะบ็อกวิวก็ตีแบบเหน็บๆคืนครับ โอ
โอ้โห
้ ย โอ้หน้าหงายครับเจอประคัดเข้าไป
แม่ลูกปากป้อยๆเลยครับมาแล้วครับแข้งซ้ายของพ็อกบิว
โอ้ใช้หมัดได้ดีครับพ็อกบิว อ่ะเล็งแล้วครับเตรียมอัปเปอร์คัตอีกแล้วครับ แหม เขี่ยขาหน้าทำให้เสียจังหวะก่อน
มัดในครับ โอ้โหแล้ว ยังหาจังหวะตีไม่ได้เลยครับ แฟนของบังรอนนี่ก็โอ้โหน่าจะลุ้นน่าจะบิดตามเลยครับช่วงจังหวะล็อกใน ขยับมาแข้งซ้ายมาแล้วครับพ็อกบิล โอ้โหยิ่งเกมเดินเข้ามาแบบนี้นี่พ็อกบิลพลิ้วสบายเลยครับ
โอ้โหเตะโอ้โดนหมัดอีกครับเตะติดบังโอ้เข่าสวยครับ โอ้เบียดกันแบบสูสีจริงๆครับคู่นี้ครับ สี่ยกนี่ยังดูไม่ออกครับว่าใคร นำอยู่ครับ
ล็อกมาได้ครับลากมา บังรอนตี โอ้ต้องตีให้อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้พ็อกบิลก็สู้เหลือเกิน แม่สู้กันได้สนุกจริงๆครับคู่นี้ ผลัดกันโดนเลยครับแข้งซ้ายมาโดนเกี่ยวไว้
โอ้ แหมซัดกันแหลกเลยครับอ่ะเดินต่ออีกหน่อยครับพ็อกบิว แข่งซ้ายจิ้มซ้ายครับโอ้มาเป็นไม้คู่อีกแล้วครับ โอ้บังรอนนิ่งไปหรือเปล่าครับ โอ้ดูจะ ช้าดูจะหายใจยาวครับบังรอน โอ้เลือกเลยครับพ็อกบิว
โอ้โหแข้งขวามาครับ
อ่ะยังมีพิษสงอยู่ครับ โอ้โดนหมัด
นี่ต้องมาแบบนี้บ้างนะครับบังรอนครับ
ต้องขู่ต้องปรามพ็อกบิวยกห้านี่ยังเดินอยู่เลยนะครับพ็อกบิวครับอ่ะ สับขวาไปก่อน หัวซ้ายตามด้วยหมัดซ้ายครับ
ชิงเดินเข้าหาเลยครับพ็อกบิลครับ
โอ้ยังหวดอยู่ครับเอ้บังรอนดูแข้งจะ ช้าไปครับ
ไม่กลัวแล้วครับตอนนี้พ็อกบิลครับเดินหน้าเข้ามา บังรอนหวดแข้งซ้าย โอ้หายใจยาวครับ บังรอนหายใจค่อนข้างแรง พ็อกบิลฮุกซ้ายลำตัวครับอัปเปอร์คัตมาอีกแล้วโอ้โหโดนหมัดชุด แต่ว่าเตะคืนได้ทีเดียวครับ จับจังหวะได้เลยครับพ็อกบิลครับ มีทั้งหมัดมีทั้งแข้งเลยครับมันทำให้ บังรอนนี่ค่อนข้างพะวงเลยครับ
บางรอนก็ยังโต้แข้งขวาอยู่ครับ โอ้แข้งเหมือนจะยกช้าไปครับ เหมือนจะยกไม่ขึ้นเลยครับบางรอน
โอ้โหหมัดขวา
โอ้ยโดนหมัดอีก
ตี
โอ้โหดูโรยไปช้าไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับพ็อกบิวได้ทีแล้วครับตอนนี้ครับ ถ้าบังรอนช้านี่พ็อกบิวขย่ำแน่ครับ
แม่ยังติดบังเลยครับแข้งขวาหัวซ้ายครับพ็อกบิล เดินหน้าเข้าหาแล้วครับโอ้โหยกนี้ไม่กลัวแล้ว อาการของบังรอนนี่ก็โอ้โหดูเหมือนว่าจะโรยๆลงไปนะครับ ไม่ทราบว่าจะด้วยอาการบาดเจ็บด้วยหรือเปล่า ตอนนี้เลือกกันแล้วครับพ็อกบิล โอ้ยหัวซ้ายดี โอ้หายใจแรงครับบังรอน
โอ้ยโดนหมัดอีก
โอ้โห
อ่ะโอ้ยังมีทีเด็ดครับบังรอนแอบแข้งซ้าย กลายเป็นแข้งซ้ายหน้าครับแข้งขวาหลักนี่ หายไปครับ
เดินต้อนเข้ามาแล้วครับพ็อกบิลครับหัวซ้ายโอ้จังหวะนี้มันขาดไปหมดเลยครับบังรอน ขวาที่ออกมาแต่ละครั้งก็อ่ะยังโอเคอยู่ครับ แม้ว่าจะออกน้อยไปนิดนึงโอ้ได้แล้วออกเลยครับ พ็อกบิล
โอ้การตัดสินนี้ต้องวัดใจกรรมการครับจะให้แบบไหนอะครับอ่ะยังมีแข้งซ้ายครับเอ้า
โอ้โหโดนเข็นล้มลงไปดูที่มุมนี่เฮตึมเฮตึมเลย
โอ้แล้วก็เป็นพ็อกบิลแฟร์เทคครับแหมหนุ่มฟินแลนด์เชื้อสายไทยครับหรือว่าหนุ่มไทยที่ไปโตที่ฟินแลนด์เนี่ยครับชนะคะแนนไปแบบสุดมันครับ